แพรก็จะเปิดหมดเปลือกเลยว่าแพรทำอะไรบ้างในช่วงนี้นะคะ วันนี้แพรไม่ได้ทารองพื้นนะ ขั้นตอนการโบะหน้าคือมันเบาลงไปมาก ยิ่งถูแรง ยิ่งถูเยอะ หน้ามันก็จะแก่นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แพรจะมาทำคลิป Night Routine แบบอัปเดตให้ดูนะคะ แพรก็จะเปิดหมดเปลือกเลยว่า night routine จริงๆของแพรเนี่ย แพรทำอะไรบ้างในช่วงนี้นะคะ มีคนคอมเมนต์เยอะพอสมควรเลย อยากให้แพรอัปเดตสกินแคร์ที่ใช้ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รวมไปถึงวิธีการดูแลผิว ดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ อย่างคลิปคราวที่แล้วเนี่ยที่แพรลง night routine ไปก็จะเป็นช่วงที่แพรเป็นสิวหนักๆใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้แพรอยู่ในขั้นตอนของการที่ดูแลรักษารอยสิวนะคะ เพราะฉะนั้นสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนิดนึง ยังไงทุกคนก็สามารถไปทำตามกันได้นะคะ อย่างแรกเลยที่แพรทำเนี่ยก็คือแพรจะเช็คว่าวันนี้แพรดื่มน้ำครบ 2.5 ลิตรแล้วหรือยังนะคะ ก็คือการดื่มน้ำนั่นแหละ ถ้าใครเคยดูคลิปแพรที่ผ่านมาที่แพรแบบมีการพูดเรื่องรักษาสิวด้วยวิธีธรรมชาติหรือการบำรุงผิวอะไรเงี้ย แพรก็จะย้ำหลายรอบมากเลยว่าการดื่มน้ำมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ แพรก็จะดื่มน้ำ 2.5 ลิตรต่อวัน จริงๆอ่ะแพรเป็นคนที่จริงจังกับการนับจำนวนลิตรในการดื่มมากๆ แบบจริงจังเลยว่าวันหนึ่งจะต้องได้แบบ 2.5 ลิตร ถ้าวันไหน ดื่มไม่ทันหรืออิ่มจริงๆยังไงก็ต้องได้ถึง 2 ลิตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ตอนก่อนอาบน้ำนอน แพรก็จะทานอาหารเสริมก่อนนะคะ ตอนนี้แพรทาน 2 อันนี้ Acerola Cherry Gold แล้วก็ Anacolly Di-Peptine ค่ะ อันนี้แพรก็ลองทานมาประมาณ 1 เดือนเต็มนะคะ Acerola Cherry Gold เนี่ยเขาเป็นผลไม้จากตระกูลส้มที่มีวิตามินซีตามธรรมชาติสูง ซึ่งเขาก็จะช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรง แล้วก็ผิวดูกระจ่างใสด้วยนะคะแล้วนอกจากนี้ในเรื่องสุขภาพอ่ะเขายังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราด้วยนะคะเนี่ยแล้วแพรก็คิดว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผิวหน้าแพรดูใสขึ้นแล้วพวกรอยสิวอะไรเงี้ยก็ดูจางลงด้วย ราคาซองนี้ 390 บาทค่ะ ส่วนเวลาทานเนี่ยแพรก็จะทานเช้า 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการทานสูตรเร่งรัดเนี่ยก็สามารถเพิ่มเป็นเช้า 2 เย็น 2 ได้ค่ะ ตอนเช้าแพรทานไปแล้ว 1 เม็ด ตอนเย็นแพรก็จะทานอีก 1 เม็ดนะคะ ต่อไปอีกอันนึง Anacolly Di-Peptide นะคะ เดี๋ยวแพรจะอธิบายให้ฟังว่าคอลลาเจนแบบ dipeptide มันดีกว่าคอลลาเจนแบบธรรมดาทั่วไปยังไงนะคะ ก็คือว่า dipeptide คอลลาเจนเนี่ยเขาสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง 55 เท่า เพราะว่าเขามีโมเลกุลที่เล็กมากๆ ดังนั้นเวลาทานไปแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นผลได้ไวมากๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้จะช่วยเพิ่มความสามารถในการอุ้มน้ำของชั้นผิวได้ค่ะ ซึ่งจะส่งผลทำให้ผิวเต่งตึง ชุ่มชื่น ช่วยกระชับรูขุมขน ผิวไม่แห้งกร้าน แล้วก็ลดริ้วรอยค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังบำรุงเส้นผมแล้วก็เล็บให้สวยงามด้วยนะคะ ราคาซองนี้ 450 บาทค่ะ แพรก็จะทานวันละ 2 เม็ดเหมือนกัน ก็คือเช้า 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดนะคะ แล้วก็เหมือนกันถ้าเกิดใครอยากทานสูตรเร่งรัดเนี่ยก็สามารถเพิ่มเป็นเช้า 2 เย็น 2 ได้เหมือนกันค่ะ สองอันนี้เอามาทานคู่กันปังมาก มันช่วยผิวดีขึ้นมากจริงๆ อย่างวันนี้ที่แพรแต่งหน้า วันนี้แพรไม่ได้ทารองพื้นนะ โดยรวมตอน finish แล้วอะมันก็ไม่ค่อยเห็นรอยสิวนะ แต่ว่าไม่ใช่ตอนลบออกมาแล้วหน้าเป็นอย่างนี้นะ มันยังไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> แต่ว่าพอเวลาแต่งออกมาแล้วอะมันไม่ค่อยเห็นรอยสิว ซึ่งมันเป็นผลลัพธ์ที่โอเคมากๆ ขั้นตอนการโบะหน้าคือมันเบาลงไปมาก มันไม่ต้องแบบโบ๊ะแบบโหหนาจัดเต็มเหมือนแต่ก่อน ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวแพรขึ้นชื่อเพจเขาไว้ให้ แต่ว่าเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ตรง description ด้วยนะคะ เผื่อเดี๋ยวแบบเอาไป search หาแล้วไม่เจอ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ปังปังปัวปัวกันไปเลย ต่อไปขั้นตอนที่ 3 แพรก็จะมาลบหน้านะคะ ก่อนลบหน้าแพรจะล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกของการล้างหน้านะคะ แพรจะใช้นี้ค่ะ อันนี้แพรเคยบอกไปในคลิปรักษาสิวแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาใช้ให้ดูนะคะ นี่ก็ปั๊มมันเข้ามา มันก็จะเป็นโลชั่นน้ำนมที่เอาไว้ลบเครื่องสำอาง <coughs> แล้วก็นวดนวดได้เลย ก็นวดไปเรื่อยๆจนกว่าผิวหน้าจะสะอาดนะคะ แล้วก็ข้อดีของการใช้แบบสูตรน้ำนมอย่างเงี้ย จะช่วยให้พวกสำลีอะไรเงี้ย ไม่ต้องมาเสียดสีผิวหน้าเราเยอะ มันก็จะช่วยถนอมผิวหน้าเราทำให้ผิวหน้าเราแบบ ไม่เกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร ยิ่งถูแรง ยิ่งถูเยอะ หน้ามันก็จะแก่นะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือไปล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ มาแล้วไปล้างออกด้วยน้ำเปล่าเฉยๆนะคะยังไม่ต้องใช้โฟมล้างหน้า แล้วก็ ใช้กระดาษทิชชู่แพรใช้ยี่ห้อนี้ เอามาเช็ดหน้า ซับๆ นี่ขั้นตอนต่อไปพอซับน้ำเสร็จแล้วก็มาเช็ดหน้ากันต่อ อันนี้ก็จะเป็นการใช้สูตร Micellar Water เอามาเช็ดนะคะ การใช้แบบโลชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยังลบไม่สะอาดหมดจด แพรจะลบให้มันไม่มีอะไรอยู่บนผิวหน้าเราเลย อันนี้ที่อื่นก็จะแบบว่าลบสะอาดหมดแล้วนะ แต่ว่า จะมีแบบตรงคิ้วนิดๆหน่อยๆ เวลาเช็ดแพรก็เช็ดตามแนวโพรงขน เหมือนกับการล้างหน้าเลย ก็ลบออกมาแล้วประมาณนี้ ก็จบและขั้นตอนการเช็ดเครื่องสำอางของแพรนะคะ ขั้นตอนต่อไป แพรจะใช้เบนแซกเอามาทาหน้าทิ้งไว้สักประมาณ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง แต่ว่าเวลาทาเนี่ยแพรก็จะเว้นบริเวณที่บอบบางไว้ เช่น พวกรอบดวงตาอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วทีนี้ก็รอค่ะ รอ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ เย้ อันนี้แพรก็ไปอาบน้ำล้างหน้ามาเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ตอนที่แพรล้างหน้าแพรก็ใช้โฟมล้างหน้าของอันนี้นะคะ ของคิวอันนี้ เดี๋ยววันนี้แพรจะใช้นี่ค่ะ Hada Labo แล้วแพรว่าเดี๋ยวต้องมีคนถามแน่ๆเลย ซุนจองอะแพงใช้อยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้ทุกคืนแล้ว เพราะว่าตอนนี้ ผิวหน้าแพรมันแข็งแรงโอเคแล้ว แพรจะใช้ประมาณอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง สลับแบบคืนเว้นคืน ทาตอนกลางคืนเอา เพราะว่าซุนจองเนี่ย ช่วยให้ผิวแบบชุ่มชื่นดีมากๆ แล้วสลับใช้ Hada Labo แต่ว่าอันเนี้ยช่วงเนี้ยก็คือจะเน้น Hada Labo บ่อยมากกว่า แต่ซุนจองก็ยังใช้อยู่ ช่วงนี้แพรใช้นี้อยู่ เดี๋ยวแพรจะทำรีวิวให้นะคะ ว่าครบ1 เดือนอะมันจะมีผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างเรื่องรอยสิว ตอนนี้ตรงหน้าผากอะรอยสิวไม่เหลือแล้วอะเหมือนแบบคนไม่เคยเป็นสิวตรงหน้าผากมาก่อน ต่อไปอีกหนึ่งกลุ่ม Eye Cream ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะก็คือเข้านอนเร็วค่ะ แต่เร็วของแพรเนี่ยไม่ใช่3 ทุ่ม 4 ทุ่มอะไรนะ เร็วของแพรเนี่ยก็คือพยายามนอนให้ได้ตอนเที่ยงคืนหรือว่าก่อนเที่ยงคืนนะคะ อันนี้ก็คือเร็วของแพรแล้วแหละ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยแพรเป็นคนที่นอนตอนเช้า การนอนอ่ะมันก็มีส่วนมากๆเลยที่จะช่วยฟื้นฟูผิวเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการนอนเนี่ยสำคัญมากๆเหมือนกัน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดก็เป็น night routine ที่แพรทำช่วงนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย